เล่นยากมาก Aimbot using a little aimbot อาร์ วี เอฟ ซี เท่าไหร่นะคะสองพันครับ สล็อตหนึ่งพันหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ย้ำอีกครั้งเลขที่ออกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เฮ้ยไปไหนมันวะ เดี๋ยวแล้ว จะเล่นใช่ไหมสรุป น้องมีข้าวส่งให้เหรอ ถามจริง มี Doctor Strange ไหม Doctor Strange เหมือนจะไม่มีนะ เล่นดีรออะไร เมื่อกี้ใครวะมีคน พอบอย่อมาจากพี่เบนซ์ไงครับ Doctor Strange เหมือนจะไม่มีนะพี่เบนซ์ใช่ใช่ ขี้เกียจพิมพ์กันเกินดูน้องมีข้าวอีกน้องมีข้าวพิมพ์กซล กิซิล่า ว่าไงพ่อหนุ่ม ถ้าเกิดโดน กูจะเลิกเล่นเกมนี้เลย ถ้าเมื่อกี้โดนนะ <laughs> ถ้าไอ้ขวาตะกี้โดนคือเลิกเล่นเกมนี้เลย กูเป็นเซอร์กูชักปลั๊กเลยอะ เอเคพระเอกวะ อุ้ยไม่โดน พระเอกมาวะ
รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
พระเอกมาวะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยน้อง น้องมีข้าวส่งเกมมาแล้วมันเด้ง โอ้ยตัด มาช่วยดิ งงไม่เมื่อกี้เรามีข้าวส่งเกมมาครับ
ขอเนิร์ฟแอดออนแดงคู่ครับ
ใช่ไหม แล้วคือมันแล้วคือเกมมันเด้งอ่ะ ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับผมด้วยรอยแดงคู่เออ คือ ไอ้รอยแดงคู่ไม่เล่นครับมัน เล่นยากมาก เฮ้ยไม่โดนหรอ โอ้มีกำแพง อยู่เสร็จละ ไหนวะ เดี๋ยวต้องลงเกมสักแป๊บหนึ่งนะ อาจจะต้องเล่นอีกเกมหนึ่งก่อนอะ เมื่อกี้ผมเห็นไอ้คนตรงนี้ปะ เฮ้ย มันไปทางไหนวะ ออกซ้ายไปละตัวผู้หญิง โอเคย่อหลบ เขาฮิวเขาฮิวเสร็จแสดงว่าเขาฮิวตรงนั้นเลยอะ ที่ที่ไอ้นี่ช่วยลงมา เนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ครับสวัสดีครับน้องมุก ทุกคนดู เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บ พิมพ์อะไรพิมพ์อะไรมาวะนะ Aimbot using a little aimbot อาร์ วี เอฟ ซี aimbot ว่ะ